มีอุปสรรคอะไรบ้างไหมคะ
พอแล้วก็เครียดมากเนาะเพราะว่าเนื้อหามันก็เยอะมาก
เครียดเพราะว่าเนื้อหาอัดแน่นกันมากภายในวันหนึ่งคือต้องจำให้ได้หมดเลยอะค่ะมันก็เลยมีความแบบ panic คิดว่าตัวเองน่าจะทำไม่ได้จะทำไม่ได้จะทำไม่ได้
มีเรื่องความรักอะไรไหม
พี่เพลงคะความรัก เรื่องความรักค่ะพี่เพลง
มีอะไรติดไม้ติดมือมาบ้าง
มีไหมคะ
อันนี้จะไม่เกี่ยวกับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่โครงการเส้นทางตามอย่างพี่ค่ะ ค่ะแก้มนะคะกรวรรณอนันทนถาวรรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ วันนี้เราอยู่กับรุ่นพี่ทั้งสองคนที่สามารถพิชิตสอวนชีวะได้นั่นก็คือพี่ไข่มุกแล้วก็พี่เพลงจาก STAY สามสิบหกแล้วก็ STAY สามสิบห้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ อย่างที่รู้กันดีนะคะว่าสอวนชีวะเนี่ยเป็นสอบเป็นวิชาที่ต้องใช้เนื้อหาในการสอบเข้าเยอะมาก แล้วก็นอกจากเนื้อหาที่เยอะมากแล้วเนี่ยก็มีแลบในการทดลองต่างๆมากมายที่ใช้ความละเอียดความแม่นยำอีกไม่แพ้กันเลย แต่ทำไมทั้งสองคนไปได้ไกลถึงค่ายสองเรามาทำความรู้จักกับเขาไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ดีค่ะพี่ชื่อเพลงนะตอนนี้เรียนอยู่โรงเรียนสาธิตอยุธยาค่ะมาจากสอวนชีวะอ่าจากศูนย์มจพค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ชื่อไข่มุกนะคะเรียนอยู่สาธิตอยุธยามาจากสอวนชีวะศูนย์มจพเหมือนกันค่ะ
เออทั้งสองคนเนี่ยสามารถสอบติดสอวนชีวะได้ไปไกลถึงค่ายสองทำไมตอนนั้นถึงเลือกสอบสอวนชีวะ
อ่าทำไมถึงเลือกสอบชีวะใช่ไหมก็อ่าโดยส่วนตัวพี่นะพี่แบบเป็นคนที่ชอบเรียนวิชาชีวะมากๆตั้งแต่แบบมต้นแล้วค่ะก็เลยคิดว่าแบบถ้าจะไปสอบสอนอ่ะก็ควรเลือกวิชาที่แบบตัวเองถนัดแล้วก็แบบชอบเรียนจริงๆอะค่ะแบบจะได้แบบเวลาไปเรียนจะได้ไม่เครียดมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนพี่นะคะก็คือตอนที่พี่เรียนพิเศษเนี่ยพี่ก็จะเรียนพิเศษหลายวิชาเนาะก็ไม่ว่าจะเป็นฟิสิกส์ชีวะเคมีคณิตแล้วแต่ว่าพี่รู้สึกว่าชีวะเนี่ยเป็นวิชาที่แบบว่าเนื้อหาแล้วก็สไตล์รูปแบบการเรียนการสอนเนี่ยมันเข้ากับตัวพี่มากที่สุดแล้วพี่ก็เลยคิดว่าพี่เหมาะที่จะเลือกสอบสอวนชีวะค่ะ
อ่าทั้งสองคนเนี่ยมีความชอบในชีวะอยู่แล้วหลงใหลในสีเขียว อย่างนี้เรามีการเตรียมตัวสอบเข้าค่ายหนึ่งยังไงบ้างคะ
อ่าเตรียมตัวสอบเข้าค่ายหนึ่งใช่ไหมคะก็เริ่มต้นเลยพี่ก็จะทบทวนเนื้อหาของชีวะทั้งหมดก่อนค่ะก็จะมีเนื้อหาตั้งแต่ของม .สี่ ถึงม .หก เนาะเอ่อแล้วก็พอทบทวนเสร็จอะก็เป็นการตะลุยทำข้อสอบเก่าแล้วก็แบบพวกโจทย์อะไรเงี้ยค่ะอาจจะหาจากอินเทอร์เน็ตก็ได้ค่ะแล้วก็ส่วนหนังสือก็พี่อะเป็นคนที่ไม่ได้อ่านหนังสือเลยนะก่อนเข้าค่ายหนึ่งเพราะว่าส่วนตัวเป็นคนที่แบบอ่านนานๆไม่ค่อยได้ค่ะก็เลยจะเน้นไปที่เรียนพิเศษแทนนะคะ ก็ของพี่จะเรียนกับของทาง U-Passion นะก็ U-Passion อ่ะเขาก็จะมีทั้งเป็นแบบตัวคลิปเรียนแล้วก็มีแบบฝึกหัดให้ทำด้วยค่ะ เอ่อแล้วก็ควรเก็บเนื้อหาบทไหนใช่ไหมก็พี่คิดว่าถ้าเกิดว่าเหลือเวลาเยอะอะก็เก็บทุกบทเลยค่ะ <laughs> ใช่ค่ะก็จะ safe ที่สุดเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเหลือเวลาแบบไม่กี่เดือนเนี่ยก็อาจจะเก็บเป็นแค่บางบทที่เขาแบบเก็งว่าจะออกเยอะๆหน่อยอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นบทพวก
เจเนติก
อาจจะเป็น genetic ค่ะหรือว่าอาจจะเป็นระบบร่างกายหรือว่าแบบพืชก็ได้ค่ะประมาณนี้
ค่ะ
แล้วของไข่มุกเป็นยังไงบ้าง
อ่าส่วนของพี่นะคะก็คือจะคล้ายกับของพี่เพลงเลยก็คือว่าพี่จะอ่านเนื้อหาทั้งหมดที่ใช้ในการสอบเข้าสอวนชีวะก่อนแล้วค่อยไปทำโจทย์ย้อนหลังค่ะ ซึ่งตอนที่พี่อ่านทวนเนื้อหาเตรียมตัวเนี่ยก็คือทั้งเรียนพิเศษแล้วก็ทั้งอ่านหนังสือเลยโดยที่เรียนพิเศษเนี่ยพี่เรียนกับเอมุโนะกับบุรินทร์คิดว่าทุกคนน่าจะเคยได้ยินชื่อนี้นะคะ คอร์สนี้เนี่ยก็คือจะเป็นคอร์สเรียนเนื้อหาชีวะที่ครบถ้วนแล้วก็เอ่ม สามารถอ่านเนื้อหาทบทวนเอ่อเพื่อใช้ในการสอบเข้าได้ค่ะ
อืมทั้งสองคนเนี่ยมีการอ่านหนังสือเก็บเนื้อหาแล้วก็ทำโจทย์ด้วยแล้วถ้าสมมติว่าให้แนะนำน้องๆว่าระหว่าง อ่านไปทั้งบทก่อนทั้งหมดเลยแบบทุกบทแล้วค่อยมาทำโจทย์กับ อ่านทีละบทแล้วก็ทำโจทย์ทีละบทอย่างนี้จะเลือกอะไร
อ่าก็ ถ้าส่วนตัวพี่แนะนำนะพี่ก็คิดว่าอ่าอาจจะอ่านทั้งหมดก่อนแล้วก็ค่อยมาตะลุยทำโจทย์ทีเดียวค่ะ เอ่อเพราะว่า ถ้าเป็นพี่อ่ะพี่จะแบบอ่านก่อนใช่ไหมแล้วก็เราก็จะจดสรุปของแต่ละบทที่เราอ่านเอาไว้ค่ะ ก็ แล้วพอเวลาเราไปตะลุยทำโจทย์อ่ะก็สมมติมีตรงไหนที่เราแบบลืมหรือว่าแบบตรงนี้แบบจำไม่ได้อะไรเงี้ยก็อาจจะแบบเปิดสรุปของเราดูก็ได้ค่ะ เอ่อเพราะว่าแบบคิดว่าน่าจะช่วยแบบย่นเวลาเนอะแบบจะได้ไม่ต้องไปเปิดหนังสือหาอะไรเงี้ย
อืม
ส่วนพี่ก็คล้ายกับพี่เพลงอีกแล้วค่ะคืออ่านเนื้อหาทั้งหมดก่อนแล้วค่อยไปฝึกทำโจทย์ค่ะเพราะว่าเออ เราไปฝึกทำโจทย์เลยมันก็เหมือนกับว่าเราได้ทำข้อสอบสมจริงเลยค่ะ
อืมแล้วก็ทั้งสองคนเนี่ยมีตอนระหว่างสอบช่วงสอบเข้าค่ายหนึ่ง แบบมันเป็นช่วงพอดีกับช่วงถ้าจำไม่ผิดคือ เตรียมตัวสอบกลางภาคเนาะทั้งสองคนเนี่ยมีเวลาแบ่งอ่านหนังสือกันยังไง
เอ่อพี่คิดว่าควรเอาของโรงเรียนมาเป็นเรื่องใหญ่ก่อนค่ะก็คืออาจจะอ่านไปภาคของโรงเรียนก่อนแล้วก็ค่อยแบ่งเวลามาให้สอวน ค่ะก็ส่วนตัวพี่นะพี่จะ อ่าอ่านเนื้อหาชีวะประมาณสองเดือนค่ะแล้วก็ อีกหนึ่งเดือนก็จะเป็นตะลุยทำข้อสอบเก่า
ส่วนของพี่ก็คือพี่เตรียมตัวก่อนที่จะสอบสอวนชีวะเนี่ยประมาณสามถึงสี่เดือนล่วงหน้าก็แล้วก็คือเออช่วงนั้นเนี่ยมันก็จะมีสอบกลางภาคของโรงเรียนถ้าเกิดมันถึงช่วงสอบกลางภาคเนี่ยพี่ก็จะพักเนื้อหาของสอวนไปก่อนแล้วก็มาอ่านสอบกลางภาคก่อนค่ะ แล้วก็เวลาที่เหลือเนี่ยถ้าเกิดเรามีเวลาว่างเออพี่ก็จะอ่านทวนเนื้อหาแล้วก็ฝึกทำโจทย์ค่ะ
อืมแล้วอย่างนี้ทั้งสองคนเนี่ยระหว่างการเตรียมตัวเข้าค่ายหนึ่งอะมีอุปสรรคอะไรบ้างไหมคะแบบว่ามีท้อมี เอ่อมีเครียดมีหมดไฟบ้าง
ใช่ไหมก็ ส่วนตัวพี่ก็แบบบางทีอาจจะท้อแล้วก็เครียดบ้างเนาะเพราะว่าเนื้อหามันก็เยอะมาก แล้วก็อุปสรรคที่พบก็อาจจะเป็นแบบอ่าสมมติเวลาพี่แบบจดสรุปใช่ไหมพี่ก็จะแบบไม่ได้เอาแบบทุกเรื่องในบทนั้นมาแบบเขียนลง detail อะค่ะอาจจะเอามาแค่แบบเรื่องที่เราคิดว่าเขาน่าจะออกนะแต่ว่าพอไปทำข้อสอบจริงอะเขาไม่ได้เล่นประเด็นที่เราออกแบบเขียนไว้ค่ะก็ อาจจะทำให้เราต้องไปแบบ top up ข้อมูลเพิ่มในส่วนที่เราแบบไม่ได้ลงรายละเอียดมากอะไรเงี้ยค่ะ
ข้อสอบชอบหลบมุม
ใช่ค่ะ
เรื่องที่อ่านไม่ออกนะคะ ส่วนเออตัวพี่ก็คือ เออเดี๋ยวจะขอเล่าเป็นอุปสรรค ตอนเข้าค่ายแล้วกันนะคะต้องบอกก่อนว่าเออพี่เคยเข้าค่ายหนึ่งตอนที่พี่อยู่มสามมาก่อนซึ่งตอนที่พี่อยู่มสามเนี่ยเป็นการเข้าค่ายครั้งแรกของพี่เลยซึ่งพอเข้าไปในค่ายปุ๊บ เออ ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาชีวะคำศัพท์หรือว่าเออการเรียนแลบอะไรพวกนี้คือมันใหม่หมดเลยสำหรับพี่อะค่ะแล้วก็มีเนื้อหาหลายเรื่องที่พี่ยังไม่เคยเรียนมาก่อน ตอนพี่เรียนพี่ก็แบบเอ้ยมันมีอะไรแบบนี้ด้วยเหรอ รู้สึกว่าตอนนั้นตัวเองตามไม่ทันเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกเครียดเพราะว่าเนื้อหาอัดแน่นกันมากภายในวันหนึ่งคือต้องจำให้ได้หมดเลยอะค่ะ มันก็เลยมีความแบบแพนิคคิดว่าตัวเองน่าจะทำไม่ได้ค่ะ
อย่างนี้เนื้อหาแบบทั้งจำคำศัพท์ทั้งนู่นทั้งนี้คือเรามีเวลาแบ่งการอ่านหนังสือกันยังไงแบบ มีเทคนิคแนะนำน้องๆไหม
อ่าเทคนิคในการเรียนใช่ไหมก็ อ่าพี่คิดว่าถ้าสมมติเราจะอ่านเรื่องไหนสักเรื่องอะเราแบบอาจจะแบ่งเป็นหมวดหมู่ไว้ค่ะแบบสมมติเราจะอ่านเรื่องพืชใช่ไหมก็ อาจจะอ่านเป็นโครงสร้างพืชก่อนแล้วก็อาจจะต่อด้วยฮอร์โมนพืชหรือว่า อ่าการเคลื่อนไหวของพืชหรือว่าการสืบพันธุ์ของพืชอะไรเงี้ยค่ะให้มันแบบอยู่ใน topic ใหญ่เป็นเรื่องเดียวกันนะคะ ก็น่าจะทำให้เราแบบสามารถเชื่อมโยงเนื้อหาได้ง่ายขึ้นค่ะ
มีการเชื่อมโยงเนื้อหาใช่ไหมคะ
ส่วนของพี่ก็คือ อย่างที่บอกแล้วถ้าเกิดมีเวลาเยอะเนี่ยก็ให้ อ่านทุกบทเลยก็จะดีซึ่งเทคนิคก็คือพี่จะใช้การอ่านทวนหลายๆรอบอย่างพี่นี่คือบางบทคือสี่ห้ารอบเลยค่ะมันถึงจะช่วยจำให้ได้มากขึ้น แล้วก็ระหว่างที่อ่านเนี่ยอาจจะจะสรุปไปด้วยก็ได้เพราะว่าบางทีเนี่ยการเขียนมันจะช่วยให้เราจำเนื้อหาได้ดีขึ้นด้วยค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ อาศัยจากการทำโจทย์ค่ะเพราะว่าการที่เราฝึกทำโจทย์ยิ่งฝึกทำโจทย์เยอะๆเนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้เราได้เห็นสไตล์หรือว่าแนวของข้อสอบสอวนมากขึ้นด้วยค่ะ
อื โอเค เนื้อหาเยอะแยะเต็มไปหมดเราพักเรื่องสอบกันดีกว่าเรามาดูเล่าประสบการณ์ในค่ายหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างแบบมีเรื่องความรักอะไรไหม
พี่เพลงคะความรัก เรื่องความรักค่ะพี่เพลง
มีอะไรติดไม้ติดมือมาบ้าง
มีไหมคะ
อันนี้จะไม่เกี่ยวกับ
ค่ะเออเล่าประสบการณ์ในค่ายหน่อยค่ะเป็นไง
อ่าประสบการณ์เกี่ยวกับเนื้อหาใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่าก็เอาค่ายหนึ่งก่อนเนาะก็เขาก็จะมีทั้งเป็นแบบภาคทฤษฎีแล้วก็ภาคปฏิบัติค่ะก็ อ่าภาคทฤษฎีของค่ายหนึ่งอ่ะมันก็จะเป็นเน้นเป็นพวกแพ็กโซเนาะ ก็จะเป็นอ่าความหลากหลายทางชีวภาพค่ะก็คืออาจจะเป็นสัตว์ในไฟลัมต่างๆอะไรเงี้ย แล้วก็ส่วนแลบอะตัวอย่างแลบก็อาจจะเป็นพวกแบบย้อมแกมแบคทีเรีย อ่าการส่องดูโปรโตซัวในน้ำจืด อ่าค่ะแล้วก็อาจจะมีกายวิภาคศาสตร์ค่ะก็คือเป็นการผ่าตัดการผ่าดูอนาโตมีค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ของที่อยู่ศูนย์โรงเรียนสตรีนนท์นะก็คือจะมีผ่าเป็นกุ้งหอย จิ้งหรีดแล้วก็ไก่ค่ะ
โอ
ใช่ค่ะ
้ แลบเยอะมาก
ค่ะก็ประมาณเลิกดึกเลยค่ะ
ทุ่มหนึ่งก็มีนะคะ
อ่า อ่าส่วนค่ายสองก็คล้ายๆค่ายหนึ่งเลยค่ะก็จะมีเป็นภาคทฤษฎีกับภาคปฏิบัติเนาะ อ่าแต่ส่วนตัวพี่คิดว่าแบบภาคปฏิบัติของค่ายสองอ่ะจะมีความแบบเล่นใหญ่นิดนึง
<laughs> จริง
อ่าตัวอย่างเช่นก็พวกอาจจะเป็นเทคโนโลยี ดี เอ็น เอ ค่ะก็จะมี run gel เนาะเป็น
ใช่
gel electrophoresis แล้วก็ มี พี ซี อาร์ ค่ะแล้วก็อ่าอ่าอาจจะเป็นพวก เจาะเลือดแบบย้อมดูเม็ดเลือดขาวอะไรเงี้ยค่ะ
ต้อง
อืมแล้ว มีทั้งสองคนเนี่ยเข้าทั้งค่ายหนึ่งและค่ายสองมาเนาะอย่างนี้มีบรรยากาศอะไรที่แตกต่างกันบ้างไหมค่ายหนึ่งค่ายสองความกดดันความเครียด
ก็เออคือการเรียนหรือว่าสอบเนี่ยคือทั้งค่ายหนึ่งค่ายสองมันก็จะคล้ายๆกันคือมีทั้งทฤษฎีทั้งภาคปฏิบัติเหมือนที่พี่เพลงพูดไปก่อนหน้านี้ค่ะก็คือคิดว่าเอ่มความรู้สึก feeling ก็คือมันก็คล้ายๆกันเพราะว่าเราก็ทำข้อสอบที่มันสไตล์คล้ายๆกันแต่ว่าอาจจะมีความต่างกันนิดนึงก็คือค่ายสองอาจจะแบบมีความเออเครียดกว่าค่ะเพราะว่าเอ่มมันเป็นค่ายที่เล็กกว่าค่ายหนึ่งเนาะเนื้อหาอาจจะแบบว่า ยากแล้วก็อีกอย่างคือตัวพี่เพิ่งเข้าค่ายสอบครั้งแรกตอนม .สี่ เลยค่ะก็เลยอาจจะยังไม่ชินกับเนื้อหาด้วยค่ะ
อ่ะต่อไปความรู้สึก หลังเข้าค่ายแล้วก็ก่อนเข้าค่ายเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
อ่าความรู้สึกใช่ไหมก็ความรู้สึกก่อนเข้าค่ายของพี่นะแบบพี่คิดว่าแบบอ่ามันเป็นค่ายสอวนเนาะค่ายวิชาการก็แบบจะต้องมีความกดดันแล้วก็แบบเครียดมากแน่ๆเลยค่ะแต่ว่าเอาจริงๆพอไปเข้าค่ายแล้วอะมันก็อ่ามีความกดดันจริงเพราะว่าแบบเรียนหนักจริงเนาะแล้วก็แต่ว่าด้วยสภาพแวดล้อมอะไรเงี้ยอาจจะเป็นแบบอาจารย์ก็ใจดีแล้วก็ เพื่อนก็แบบว่าน่ารักทุกคนเลยค่ะก็ อ่าแบบทำให้แบบเราไม่ได้กดดันจนเกินไปค่ะก็คิดว่าแบบก็แบบผิดจากที่เราคิดไว้ในตอนแรกเยอะอยู่นะค่ะ
อ่าทั้งสองคนเนี่ยแบบมีบรรยากาศในค่ายที่แบบเพื่อนน่ารักอะไรอย่างนี้อยากแนะนำ เอ่อแนะนำค่ายแนะนำให้น้องรุ่นน้องรู้จักหน่อยค่ะแบบอาหารการกินอะไรอย่างนี้อ่าโรงแรม
อ่า ได้เลยค่ะก็ถ้าเป็นค่ายหนึ่งก่อนนะคะก็คือจะเรียนที่พี่เรียนที่สตรีนนท์เหมือนกับพี่เพลงเนาะก็คือจะเรียนที่โรงเรียนแล้วก็จะที่พักเนี่ยก็จะอยู่ที่โรงแรมอาหารการกินก็คือเอออาจารย์ที่นั่นใจดีมากมีให้ครบสามมื้อเลยค่ะ take care เอาใจใส่ดีมากค่ะ เพื่อนๆก็น่ารักนะคะเพื่อนๆพี่ๆในค่ายทุกคนก็เอิ่มรักกันเป็นครอบครัวเดียวกันเลยค่ะ ส่วนค่ายสองก็คือเอ่มจะเป็นเรียนที่มหาลัยซึ่งก็คือศูนย์พี่นี่แหละคือมจพแล้วก็ที่พักก็คือจะพักที่โรงแรมนะคะก็คือค่ายสองเนี่ยพี่แอบกระซิบนิดนึงว่าได้เบี้ยเลี้ยงได้เบี้ยเลี้ยงด้วยค่ะ ก็คือแบบเอ่มเยอะค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เลยนะคะ แต่ว่าไม่มีอาหารเลี้ยงค่ะก็คือเอ่มเบี้ยเลี้ยงที่ได้มาคือให้นำไปซื้ออาหารเองก็คือเข้าค่ายสองเนี่ยพี่รู้สึกว่าเหมือนแบบพี่ได้โตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะใช้ชีวิตด้วยตัวเองเอ่อไปไหนเองทำอะไรเองซื้อข้าวกินเองนะคะใช่ค่ะ
อืม
สุดท้ายนี้มีอะไรอยากจะบอกกับน้องๆไหมคะที่จะที่กำลังเตรียมตัวสอบอยู่
ค่ะก็ถ้า น้องๆคนไหนกำลังเตรียมตัวสอบสอวนชีวะเนาะก็พี่ก็อยากจะบอกว่าสู้ๆนะคะก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็พี่คิดว่าแบบถ้าอ่านหนังสือไปเยอะๆแล้วก็ทำข้อสอบบ่อยๆก็ยังไงก็ติดแน่นอนค่ะ
ก็พี่ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนที่อยากจะสอบเข้าสอวนชีวะหรือว่าสอวนวิชาอื่นหรือว่าสอบอะไรก็ได้อะค่ะ ก็ขอให้ทำให้เต็มที่แล้วก็ถ้าเกิดเรามีใจหรือว่ามีเป้าหมายว่าเราจะสอบเข้าอันนี้ก็ขอให้มุ่งไปให้เต็มที่เลยมุ่งไปให้ถึงค่ะ แล้วก็นอกจากว่าเรานอกจากว่าเราจะทำได้หรือไม่ได้เนี่ยพี่ก็อยากจะให้เราเก็บเกี่ยวประสบการณ์เราเจออะไรบ้างระหว่างในค่ายเพื่อนๆการเรียนการสอนบรรยากาศ อยากจะให้ เอ่อเก็บความทรงจำเหล่านั้นไว้เพราะว่าเอออย่างน้อยครั้งหนึ่งเราก็เคยได้เป็นเด็กในค่ายสอวนนะคะ
ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการเตรียมตัวสอบสอวนชีวะค่ายสองของพี่เพลงแล้วก็ไข่มุกค่ะ
ก็ขอ
แล้วก็ขอบคุณทั้งสองคนด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ